มาต่อกันด้วยช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่กันเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลกฐิน บ้านเราก็มีชาวต่างชาติมาอยู่เยอะนะคะ เราจะชวนเพื่อนต่างชาติไปทำบุญ เราจะพูดกับเขายังไง เราจะชวนเขายังไงนะคะ เดี๋ยวไปฟังจากอาจารย์จินนี่ค่ะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ จินเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลาย ๆ ท่านได้มีโอกาสไปทำบุญแล้วนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ เขาบอกว่าแค่เรามีใจที่ยินดีอนุโมทนาบุญร่วมกับคนอื่น เราก็ได้ผลบุญ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ <laughs> จริงไม่จริงก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าทำแล้วสบายใจทำไปเถอะค่ะ แล้วถ้าเราจะชวนเพื่อนฝรั่งไปทำบุญ ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่ายังไง เรามาเรียนรู้สำนวนประโยคง่ายๆสั้นๆกันก่อนแล้วกันนะคะ หยิบกระดาษปากกาดินสอมาเลยค่ะ พร้อมแล้วมาจดไปด้วยกันนะคะ สำหรับคำแรกค่ะ to make merit to make merit make make M A K E ได้เลยค่ะ ที่แปลว่าทำ M A K E ส่วนคำว่า merit merit M E R I T merit M E R I T merit to make merit ก็คือทำบุญ อันนี้สำนวนแรกนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าอยากตักบาตรจะพูดว่ายังไง ตักบาตรก็คือการที่เรานำข้าวสารอาหารแห้ง หรืออาจจะเป็นของที่เป็นทำปรุงสุกไปแล้วก็ได้นะคะ ตักบาตร เราสามารถใช้คำว่า to offer food to the monks to offer food to the monks offer สะกดด้วยตัว O double F E R offer คำนี้หมายถึงการที่เราเสนอ เสนอให้ อย่างเช่นอันนี้ค่ะ เราประสงค์เราอยากที่จะตักบาตรให้กับพระ คือการที่เราประสงค์อยากที่จะทำ เราก็จะใช้คำว่า offer ไม่มีใครมาบังคับเรา หรือเราอาจจะใช้คำว่า offer ในกรณีที่เรา offer ให้ความช่วยเหลือ อย่างเช่น เจอคุณครูเดินมาแบกหนังสือหนักมากเลย แล้วนักศึกษานักเรียนก็บอกว่า อาจารย์ขาให้หนูช่วยไหมคะ อันนี้คือการ offer help คือการเสนอให้ความช่วยเหลือค่ะ To offer food to the monks monk ก็คือพระสงฆ์นั่นเองค่ะ To offer food to the monk ตักบาตร คราวนี้ถ้าจะชวนเขาไปไหว้พระจะพูดว่ายังไง ไหว้พระ การไหว้ก็คือการทำความเคารพอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำว่า to pay respect to Buddha to pay respect to Buddha respect สะกดด้วยตัว R E S P E C T R E S P E C T pay respect แปลว่าทำความเคารพค่ะ ทำความเคารพใครก็เติมท้ายลงไปนะคะ อย่างเช่นอันนี้ไหว้พระเราก็จะพูดว่า to pay respect to Buddha ถ้าจะไหว้คุณครูทำความเคารพคุณครู to pay respect to teacher ไหว้พ่อแม่ to pay respect to parents ใช่ไหมคะ อยากไหว้ใครอยากทำความเคารพใครเติมท้ายประโยคลงไปนะคะ ถ้าจะชวนฝรั่งสวดมนต์เราก็สามารถใช้คำว่า to pray to pray pray P R A Y pray P R A Y pray แปลว่าสวดมนต์นะคะ นั่งสมาธิเราใช้คำนี้เลยค่ะ to meditate to meditate นั่งสมาธิค่ะ สะกดด้วยตัว M E D I T A T E M E D I T A T E to meditate นั่งสมาธิค่ะ จะชวนเพื่อนบริจาคเงิน จะพูดว่ายังไง พูดว่า to donate money to donate money donate แปลว่าบริจาคนะคะ สะกดด้วยตัว D O N A T E donate money เงิน money money เงินนะคะ M O N E Y ค่ะ ชวนเขาบริจาคเงิน to donate money หรือถ้าจะชวนเวียนเทียน to walk with lighted candles in hand around a temple อันนี้ยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝรั่งก็จะไม่มีคำเฉพาะที่แปลว่าเวียนเทียนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องอธิบายว่าการเวียนเทียนเนี่ยทำยังไง การเวียนเทียนก็คือการที่เราเดิน พร้อมๆกับเราถือธูปเทียนที่จุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ในมือเราก็เดินรอบวัดหรือเจดีย์นั่นเองค่ะ To walk with lighted candles in hand around a temple. To walk with lighted candles in hand around a temple ก็คือเวียนเทียนค่ะ ทีนี้เมื่อเรารู้คำศัพท์ง่ายๆแล้วค่ะ เราแค่เติมคำว่า let's let's go เข้าไปข้างหน้าคำศัพท์เมื่อกี้ที่เราเรียนด้วยกันนะคะ แล้วก็เติมคำท้ายไปอย่างเช่น let's go to the temple ชวนชวนไปวัดไปทำบุญอ่ะ เราก็จะสามารถพูดได้ว่า let's go to the temple to make merit เมื่อกี้เราเรียนคำว่า make merit ไปใช่ไหมคะ เราก็เติมคำว่า let's go let's go ก็คือไปกันเถอะใช่ไหมคะ ไปกันเถอะเป็นการชวน ให้ดูประโยคมันไม่ห้วนเกินไปค่ะ แล้วก็ดูน่าฟัง let's go to the temple to make merit หรือจะชวนไปไหว้พระค่ะ เราก็สามารถพูดได้ว่า let's go to the temple to pay respect to Buddha แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือถ้าจะชวนไป นั่งสมาธิเราก็สามารถพูดได้ว่า Let's go to the temple to meditate เห็นไหมคะ ภาษาอังกฤษไม่ยากเลย ถ้าเราตั้งใจค่อยๆฝึกฝนและที่สำคัญต้องมีความกล้าที่จะพูดด้วยนะคะ อย่าอายเด็ดขาดเลยค่ะ เวลาเจอฝรั่งให้วิ่งเข้าใส่เลยนะคะ แล้วก็ยิ้มสวยๆค่ะ ถ้าฟังไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วจะรู้ว่าจริงๆแล้วว่ามันสนุกมากเลยค่ะ ที่เราได้สื่อสารกับคนอื่นที่ไม่ใช่คนที่พูดภาษาไทยได้ ลองฝึกดูนะคะ รับรองว่าไม่ยาก อาจารย์จินนี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ No time for me หมดเวลาอีกแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บาย
ขอบคุณอาจารย์จินนะคะทีนี้ก็คงพอจะรู้แล้วแล้วก็คงจะพอชวนเพื่อนไป ทำบุญได้นะคะรายการสวัสดีบุรีรัมย์วันเสาร์อาทิตย์นะคะที่เราพบกันทางสวทบุรีรัมย์ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หกโมงสิบนาทีโดยประมาณเป็นถึง เจ็ดโมงเช้านะคะติดตามรับฟังกันได้